สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together ยังอยู่ที่เมืองเกียวโตค่ะ วันนี้นะคะ เปิดภาพมาก็คือมาอยู่ที่ศาลเจ้า Fushimi Inari ค่ะ หรือวัดจิ้งจอกที่เมืองเกียวโตนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการเดินทางก่อนนะคะ เราอะค่ะเดินทางโดยรถไฟนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่สถานีเกียวโต station ค่ะ เพราะว่าเราพักแถวนี้นะคะ เราออกมาแต่เช้าเลยค่ะ ประมาณ 8 โมงนะคะ ก่อนอื่นพอเราเข้ามาในสถานีเนี่ยเราใช้บัตรอิโคกะนะคะ แตะเข้ามานะคะเราก็มาดูก่อนนะคะว่าปลายทางของเราอ่ะที่เราจะไปลงอ่ะคือตรงไหนนะคะ เราอ่ะจะไปลงสถานี อินารินะคะ นี่ค่ะ ป้ายมันจะมีบอกอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ป้ายไฟเนี่ยก็คือโซน D อินาริอูจิ นาราพวกนี้ค่ะ เป็น เส้นทางสายเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงตัว D ค่ะ จะเห็นไหมคะว่ามันไปอินาริไปอูจิไปนารานะคะ อยู่ในช่วงชานชาลาที่8ถึง10นะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าขึ้นไปด้านบนนะคะ เราก็ขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางเรื่อยๆนะคะ สถานีอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็กว้างมากๆนะคะ เพื่อนๆก็ต้องดูป้ายตามทางนะคะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราอ่ะจะไปลงสถานีอะไรนะคะ วันนี้ค่ะเราจะนั่งรถไฟ JR ไปนะคะ โดยใช้บัตรอิโฮกะค่ะ นี่ค่ะ เดินตามป้ายไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันจะมีป้ายบอกเป็นระยะไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆวันนี้ที่เราไปอะค่ะ เราจะไปศาลเจ้าจิ้งจอกก็คือศาลเจ้า Fushimi Inari นะคะ ก็คือหรือว่าวัดที่มันมีเสาโทริอิสีแดงนะคะ อันนี้เราก็ไปครั้งแรกเหมือนกันค่ะ จริงๆเราจะไปวัดนี้แล้วก็พอหลังจากเสร็จวัดนี้เราก็จะไปอุจิต่อนะคะ แต่ว่าในอุจิอะค่ะ เราจะตัดเป็นคลิปหน้านะคะ จะตัดไปทีละเมืองเนาะ นี่ค่ะ พอมาถึงนะคะ ไปเลยค่ะ ชานชาลาที่8ถึง10นะคะ เดินลงตามป้ายไปเลยค่ะ เดินลงมาเนี่ยจะเจอทางเข้าของชินคันเซ็นนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ มันจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ เดินลงไปแล้วค่ะ หากใครที่พักอยู่แถวๆนี้นะคะ ก็เดินทางตามรอยเราก็ได้ค่ะ ก็คือเริ่มต้นที่เกียวโต station นะคะ นั่งรถไฟไปเนาะ ก็คือเราอะเลือกที่พักที่อยู่โซนนี้แหละค่ะ แล้วก็มีรีวิวที่พักแล้วนะคะ ก็ไปดูได้นะคะ เราลงไว้แล้วเนาะ ก็เรารู้สึกว่าเราเลือกที่นี่เพราะว่ามันน่าจะเดินทางไปหลาย ๆ เมืองได้ง่ายอะค่ะ เราก็เลยเลือกที่พักแถวนี้ อย่างเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถไฟใช่ไหมคะ ก็ใช้เวลาอยู่ในสถานีแบบไม่ถึง 10 นาทีค่ะ ก็เดินเลาะๆๆมาก็ เดี๋ยวก็มารอรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่า เนี่ยรถไฟหน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะ รถไฟ JR ค่ะ คือพอรถมาเราก็ขึ้นได้เลยนะคะ ก็ดูป้ายนิดนึงว่าอ๋อมันไปชัวร์นะ ไปอินาริไปอูจิไปนาราเนี่ยค่ะ นั่งรถไฟไม่นานนะคะ ก็มาถึงสถานีอินาริแล้วค่ะ เราก็ลงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอลงรถไฟมานะคะ ก็ต้อนรับเราด้วยเสาโทริอิสีแดงที่เรียงรายเป็นกิมมิคของที่นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ออกมาหน้าตาสถานีเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้บัตรอิโคกะเหมือนเดิมค่ะ แตะออกนะคะ นี่ค่ะ เดินตามรอยตรงนี้ไปเลยนะคะ ถ้าใครมาครั้งแรกแล้วก็เริ่มสถานีเหมือนเราเนี่ย ก็เดินตามรอยเรามาได้เลยนะคะ คือ วัดตรงนี้ค่ะศาลเจ้า Fushimi Inari อะค่ะ ก็คืออยู่ตรงข้ามสถานีเลยนะคะ ออกหน้าสถานีมาข้ามถนนก็เจอเสาแดงตรงนี้เลยค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของ ศาลเจ้า Fushimi Inari นี้นะคะ นี่ค่ะ คนมาแต่เช้ากันเลยค่ะ อันนี้ก็ประมาณ8โมงกว่าๆเองนะคะ เพราะว่าเราเริ่มที่สถานีเมื่อกี้8โมงนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มีทั้งชาวต่างชาติที่เป็นแบบชาวตะวันตกเลยแบบเนี้ยค่ะ เป็นแบบฝรั่งเลย คนไทยก็ เหมือนจะไม่เห็นนะคะ หรือว่าเรามาเช้ามากๆก็ไม่รู้นะคะ แบบ อาจจะแบบมาสายๆหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เจอเป็นคนญี่ปุ่นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินกันมาแต่เช้าเลยค่ะ ตอนที่เราไปเนี่ยประมาณเดือนธันวานะคะ ช่วงกลางเดือนค่ะ วันที่ประมาณ 15-16 เนี่ย อุณหภูมิตอนนั้นก็ประมาณแบบ หลักตัวเดียวแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีหิมะนะคะ ก็หนาวเลยค่ะ แต่ว่าไม่มีหิมะ ท้องฟ้าก็คือเปิดโปร่งใสมากนะคะ นี่ค่ะ มาถึงหน้าศาลเจ้าแล้วค่ะ เราก็ถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปกันกรุบกริบค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะคะ ที่มาเองมากับทัวร์อะไรเงี้ย ก็มารอถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากเข้าห้องน้ำนะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะ มันจะมีห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ อันนี้เราจะแพนกล้องด้านหน้าก่อนนะคะ แพนกล้องให้เพื่อนๆดูรอบๆเนาะว่าแบบบรรยากาศมันเป็นยังไง นี่ค่ะ ก็คนเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้น่าจะประมาณแบบ8เกือบ9โมงอะค่ะ เนี่ยค่ะ เสาแดงตรงนู้นที่เป็นหน้าสถานีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นจิ้งจอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ เข้าไปตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเข้าชมฟรีค่ะ เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่นะคะ เดินเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบวัดสะอาดมากนะคะ คือสะอาดมาก ก็เดินเข้าไปดูรอบๆนะคะ ก็คือแบบเหมือนก็จะมีแบบ มีป้ายบอกด้วยนะคะว่า พื้นที่ทั้งหมดอะค่ะ มันเป็นอะไรบ้างยังไงบ้าง มันจะมีแผนที่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้เราถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ที่เรายังไม่เจอเสาโทริอิที่แบบที่เขาบอกว่าเป็นหมื่นๆต้น เป็นพันๆต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีแผนที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดใครเดินไปตรงไหนภูเขา มันจะเป็นเสาที่แบบเรียงขึ้นไปบนภูเขาเรื่อยๆ แล้วก็มีศาลเจ้าอยู่ด้านบนด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไหว้ด้านล่างก็ได้นะคะ แบบเดินพอแบบถ่ายรูปเดินชมบรรยากาศแล้วก็มาขอพรตรงศาลเจ้าด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูนะคะ ก็มีขายของที่ระลึกขายของแบบเครื่องรางของขลังก็มีนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาขอพรตรงศาลเจ้าตรงกลางตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอพรไว้ก่อนค่ะ เราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเราไปครั้งแรกเลยค่ะ เราเห็นอะไรเราก็ไปขอพรไว้ก่อนนะคะ คือสะอาดมากเลยค่ะ น่าจะมีคนดูแลตลอดนะคะ แบบตรงไหนถ่ายรูปได้ไม่ได้เขาจะมีป้ายบอกนะคะ ว่าเราก็ทำตามกฎเขานะ นี่ค่ะ เราก็โค้งโค้งแบบว่าทำความเคารพเขาก่อนนะคะ กล้องก็โค้งไปด้วยค่ะ <laughs> นี่ค่ะก็เดินไปรอบๆนะคะ คือแต่ละจุดอะค่ะ ก่อนขึ้นบันไดหรือว่าหน้าศาลเจ้าเนี่ย พวกนี้ก็จะมีแบบรูปปั้นจิ้งจอกนะคะ แบบว่าแบบตัวใหญ่ๆเท่ๆเลยค่ะแบบซึ่งจิ้งจอกเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ไว้ส่งสารให้กับเทพเจ้านะคะ แล้วก็มักจะคาบกุญแจหรือว่าพวกข้าวค่ะไว้ที่ปากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนที่เขาขายเครื่องรางหรือว่าของที่ระลึกนะคะ อันนี้เหมือนเขาไม่ได้ให้ถ่ายใกล้ๆนะคะ เราก็แพนๆกล้องเนาะ เขาไม่ได้เข้าไปถ่ายนะคะ เราก็เลยผ่านมาเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินตามทางเขาขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็เดินตามเรามาดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราเดินไปพร้อมกันนะคะ ดูไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สะอาดสะอ้านมาก นักท่องเที่ยวก็แวะเป็นจุดๆนะคะ ก็แบบมันพื้นที่มันกว้างเนาะ มันก็เลยไม่ได้กระจุกอยู่ตรงไหนตรงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดินตามทางเขาแล้วค่ะ แบบเหมือนเราก็ไม่รู้ต้องเดินไปทางไหนนะคะ นี่ก็เจอจิ้งจอกอีกแล้วค่ะ จิ้งจอกนะคะ แล้วก็เดินเข้าไป ตรงนี้ก็เหมือนจะขึ้นเนินไปนิดนึงนะคะ เหมือนจะเป็นภูเขานิดนึง แล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเจอเสาแดงนะคะ เสาโทริอิสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ที่คนชอบไปยืนถ่ายรูป แล้วก็จากที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่าเสาเนี้ยค่ะ แบบบางต้นน่ะมีอายุแบบพอๆกับอายุวัดเลยนะคะ แบบเป็นเสาที่แบบเราไม่รู้เลยค่ะว่าแบบมันมีมาก่อนที่เราจะเกิดอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางที่อะค่ะ ก็จะเป็นเสาที่แบบเหมือนมีร้านค้าหรือว่าพวกห้างร้านต่างๆ เอามาให้ที่วัดนะคะ ก็เหมือนเอามาบูชาเทพเจ้านะคะ แบบเหมือนแบบขอพร ขอให้กิจการรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ การค้าขายดีอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินตามทางขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สะอาดมาก ซึ่งระหว่างทางที่เดินค่ะ ก็จะมีเหมือนแบบคุณลุงอะไรเงี้ย คอยแบบกวาดใบไม้ตลอดนะคะ นี่ค่ะ เดินขึ้นไปนั่น คือเราไม่รู้ว่าส่วนไหนที่แบบว่าต้องเคารพยังไงนะคะ เราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เราก็คิดว่าถ้ามาเมืองเกียวโตแล้วแบบก็ควรจะต้องมาแวะที่นี่นะคะ แบบเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่แบบเราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็ควรจะมาดูให้เห็นกับตานะคะ ว่าแบบมันยิ่งใหญ่สวยงามแค่ไหน แล้วก็เราก็ไหว้สักการะบูชาเทพเจ้าที่นี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็มาเจอจุดที่เป็นเสาแดงโทริอิแล้วนะคะ ซึ่งช่วงแรกๆค่ะ คนจะเยอะเพื่อนๆก็ลองเดินเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ คือจุดที่แบบเสาแดงตรงนี้มันยาวมากเลยค่ะ มันแบบไปเรื่อยๆเลยค่ะ คือช่วงแรกๆคนอาจจะหยุดถ่ายรูปเยอะเนาะ บางทีแบบอาจจะติดคนเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ค่อยๆเดินแล้วก็หาจุดถ่ายรูปของเรานะคะ นี่ค่ะแบบว่ามันจะมีทั้งเสาต้นเตี้ยๆหรือว่าต้นสูงๆเสาใหญ่เสาเล็กคือแบบมีโดยรอบเลยค่ะ อันนี้เราก็เดินมา แบบเหนื่อยประมาณนึงค่ะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเราน่าจะไม่ได้เดินถึงจุดข้างบนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นศาลเจ้าด้านบนเนาะ ก็คือเราก็เดินลงออกมาก่อนนะคะ อันนี้ก็เกือบครึ่งวันแล้วนะคะ แบบน่าจะประมาณแบบ เกือบ 11 โมงหรือเกือบแบบ 11 โมงกว่าแล้วอะค่ะ ซึ่งเราก็เดินอาจจะเป็นเพราะว่าเราช้าแบบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ธรรมชาติก็คือสวยงามมาก ก็คือเป็นช่วงใบไม้แบบใบไม้แดงใบไม้เหลือง แต่ว่ามันเริ่มร่วงแล้วล่ะค่ะ เพราะเราไปกลางเดือนธันวานะคะ หนาวมากค่ะ นี่ค่ะเดินมาจุดตรงนี้นะคะ จุดที่เราเดินขึ้นไปเมื่อกี้คือเสาแดงตรงนั้นนะคะ แล้วก็วนกลับมาทางอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มันก็มาบรรจบกันตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็ขอพรกับเทพเจ้าที่ศาลเจ้าตรงนี้อีกรอบนึงนะคะ ขอทุกศาลเลยค่ะ ก็ไหว้ทุกศาลนะคะ เราไม่รู้ว่าเราต้องไหว้ตรงไหนเราก็ไหว้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะก็ อันนี้ก็เดินรอบประมาณนึงแล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็แนะนำว่าให้มาสักครั้งหนึ่งนะคะ การเดินทางไม่ได้ลำบากเลยค่ะ แบบเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ติดสถานีรถไฟ JR ด้วยนะคะ ใช้บัตรอิโคกะเดินทางแบบสะดวกมากนะคะ ในญี่ปุ่นในแถบคันไซนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ถ่ายมาให้เพื่อน อันนี้คือขากลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอูจิต่อเนาะ แต่ว่าจะเป็นคลิปหน้านะคะ ซึ่งใช้รถไฟเส้นนี้เลยค่ะ ต่อจากสถานีออกไปนะคะ ก็คือมาทางเดียวกันเลยค่ะ ถ้าใครจะ plan ก็แนะนำว่า plan ศาลเจ้า Fushimi Inari แล้วก็ไปอูจิเลยนะคะ ก็คือแบบจบใน1วัน ทันทีเลยค่ะ แบบว่าเที่ยวทีเดียวได้2เมืองเลยนะคะ สองที่เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเดินข้ามถนนมาก็มาขึ้นรถไฟตรงนี้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปของเราจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบทำคลิปของเมืองอูจิมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ